สโนไวท์ มันเป็นช่วงกลางฤดูหนาว เกล็ดหิมะตกลงมาจากท้องฟ้าราวกับขนนก ราชินีกำลังนั่งทำงานที่ข้างหน้าต่าง สะดึงปักผ้าของนางทำจากไม้มะเกลือ ในขณะที่นางทำงานอยู่นั้น นางได้มองออกไปที่หิมะข้างนอกเป็นครั้งคราว เข็มก็ได้แทงเข้าที่นิ้วมือของนาง มีเลือด3หยดตกลงไปที่หิมะ เมื่อนางเห็นว่ามันดูสดและแดงแค่ไหน นางได้พูดกับตัวเองว่า โอ้ ขอให้ข้ามีลูกที่ขาวดังหิมะ แดงดังเลือด และดำดังไม้สะดึง ไม่นานหลังจากนั้น นางก็ได้ให้กำเนิดธิดาองค์หนึ่ง นางมีผิวขาวราวกับหิมะ ริมฝีปากแดงดังเลือด และผมดำดังไม้มะเกลือ และนางก็ได้ชื่อว่า สโนไวท์ เมื่อสโนไวท์กำเนิดขึ้นมา ราชินีก็สิ้นพระชนม์ ผ่านไป1 ปี กษัตริย์ก็ทรงรับมเหสีอีกองค์หนึ่ง นางเป็นหญิงสาวสวย แต่หยิ่งยโสและทะนงตน นางไม่สามารถทนที่จะมีใครงดงามกว่าได้ นางมีกระจกเวทมนต์ และนางก็ชอบที่จะยืนต่อหน้ากระจก มองเข้าไปในนั้น และพูดว่า กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปฐพี กระจกก็ตอบว่า ท่านคือผู้ที่งดงามที่สุดในปฐพี นางรู้สึกพึงพอใจ เพราะนางรู้ว่ากระจกวิเศษพูดความจริง ตอนนี้สโนไวท์ก็เติบโตงดงามขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อนางอายุได้7 ขวบ นางก็งดงามราวกับตอนกลางวัน มากกว่าราชินีเสียอีก วันหนึ่ง เมื่อราชินีเดินไปที่กระจกวิเศษแล้วพูดว่า กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปฐพี กระจกก็ตอบว่า ราชินี มันคือความจริงที่ท่านคือผู้ที่งดงาม แต่สโนไวท์นั้นงดงามมากกว่าท่าน คำตอบนั้นทำให้ราชินีตกใจอย่างมาก นางหน้าเขียวหน้าเหลืองด้วยความริษยา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หัวใจของนางก็เกลียดและต่อต้านสโนไวท์ ความริษยาและความโอหังก็เหมือนกับวัชพืชร้ายที่เติบโตขึ้นในใจของนางมากขึ้นทุกวัน จนกระทั่งจิตใจของนางไม่มีความสงบทั้งกลางวันและกลางคืน ในที่สุดนางก็ส่งคนไปตามนายพรานแล้วสั่งว่า พาเด็กคนนั้นเข้าไปในป่า เพื่อที่ข้าจะไม่ได้เห็นนางอีกต่อไป เจ้ากำจัดนางซะ และนำหัวใจของนางมาให้กับข้า นายพรานตอบรับและพาสโนไวท์ออกไป แต่เมื่อเขาดึงมีดออกมาเพื่อที่จะแทงหัวใจที่ไร้เดียงสาของสโนไวท์ นางเริ่มร้องไห้และพูดว่า โอ้ ท่านนายพราน อย่าฆ่าข้าเลย ข้าจะเข้าไปในป่า และจะไม่กลับมาอีกเลย และเนื่องด้วยความน่ารักของนาง นายพรานจึงรู้สึกสงสารและพูดว่า เจ้าไปซะ เด็กน้อยผู้น่าสงสาร เพราะเขาคิดว่าสัตว์ป่าจะต้องกินนางแน่ๆ และราวกับว่าก้อนหินได้กลิ้งออกไปจากหัวใจของเขาเมื่อเขายอมปล่อยนางไป ทันใดนั้นเอง มีหมูป่าหนุ่มวิ่งเข้ามา เขาจึงจับมันฆ่าและนำหัวใจของมันออกมาถวายแก่พระราชินี หัวใจนั้นก็ถูกปรุงรสและทำให้สุก แล้วหญิงชั่วร้ายนางนั้นก็กินมันเข้าไป โดยคิดว่านี่คือจุดจบของสโนไวท์ ตอนนี้เมื่อเด็กน้อยที่น่าสงสารพบว่าตัวนางอยู่ตามลำพังในป่า นางรู้สึกหวาดกลัว แม้แต่เสียงใบไม้จากบนต้นไม้ก็ทำให้นางหวาดหวั่นจนไม่รู้จะทำอย่างไร จากนั้นนางก็เริ่มวิ่งไปบนก้อนหินแหลมคม ทะลุผ่านพุ่มไม้ที่มีหนามแหลม และสัตว์ป่าก็วิ่งตามนางไป แต่พวกมันไม่ได้ทำอันตรายให้กับนางเลย นางวิ่งไปตราบเท่าที่เท้าที่บาดเจ็บของนางจะพานางไปได้ และเมื่อใกล้ค่ำนางก็มาถึงบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง นางเข้าไปข้างในเพื่อพักผ่อน ทุกอย่างข้างในนั้นมีขนาดเล็กมาก แต่ก็งดงามและสะอาดสะอ้าน มีโต๊ะเล็กๆที่เตรียมไว้คลุมด้วยผ้าสีขาว จานเล็กๆ7ใบ มีด7เล่ม ส้อม7คัน และถ้วยน้ำดื่ม ข้างกำแพงมีเตียงเล็กๆ7เตียงตั้งเรียงกัน คลุมด้วยผ้าห่มสีขาวสะอาด สโนไวท์ด้วยความหิวกระหายอย่างมาก จึงกินข้าวต้มและขนมปังจากแต่ละจาน และดื่มไวน์จากถ้วยเล็กๆนั่นถ้วยละ1หยด เพื่อไม่ให้กินของที่แบ่งไว้จากส่วนเดียวจนหมด จากนั้นนางรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างมาก นางล้มตัวลงนอนบนเตียงเตียงหนึ่ง แต่ดูเหมือนมันจะไม่เหมาะกับนาง เตียงหนึ่งยาวเกินไป อีกเตียงสั้นเกินไป แต่สุดท้ายเตียงที่7ดูค่อนข้างจะพอดี นางจึงนอนบนนั้นแล้วหลับไป เมื่อความมืดย่างกรายเข้ามา บรรดาเจ้าของบ้านก็กลับมาที่บ้านของพวกเขา พวกเขาเป็นคนแคระทั้ง7ซึ่งมีอาชีพขุดดินท่ามกลางขุนเขา เมื่อพวกเขาจุดเทียนทั้ง7เล่ม มันก็สว่างขึ้นในบ้านเล็กๆหลังนั้น พวกเขาเห็นว่าต้องมีใครบางคนเข้ามาข้างใน เพราะทุกอย่างไม่เหมือนกับที่พวกเขาทิ้งไว้ คนแรกพูดว่า ใครมานั่งเก้าอี้เล็กๆของข้านะ คนที่สองพูดว่า ใครมากินของจากจานเล็กๆของข้านะ คนที่สามพูดว่า ใครเอาขนมปังก้อนเล็กๆของข้าไปนะ คนที่สี่กล่าวว่า ใครมาแอบชิมข้าวต้มของข้านะ คนที่ห้าพูดว่า ใครใช้ส้อมเล็กๆของข้านะ คนที่หกพูดว่า ใครเป็นคนใช้มีดเล็กๆของข้านะ คนที่เจ็ดพูดว่า ใครดื่มน้ำจากถ้วยเล็กๆของข้านะ คนที่หนึ่งเมื่อมองไปรอบๆ เห็นรอยบุ๋มอยู่บนเตียงของเขาจึงร้องขึ้นมาว่า ใครมานอนอยู่บนเตียงของข้านะ คนอื่นๆก็วิ่งเข้ามาแล้วร้องว่า มีคนมานอนอยู่บนเตียงของพวกเราด้วยเหมือนกัน แต่เมื่อคนที่7มองไปที่เตียงของเขา เขาเห็นสโนไวท์ตัวน้อยนอนอยู่บนนั้น จากนั้นเขาก็บอกคนอื่นๆ ซึ่งพวกเขาวิ่งเข้ามา แล้วร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ และชูเทียนเล็กๆทั้ง7เล่มเพื่อให้แสงส่องลงไปบนร่างของสโนไวท์ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า พวกเขาร้องออกมา ช่างเป็นเด็กที่งดงามอะไรเยี่ยงนี้ พวกเขาเต็มไปด้วยความยินดีที่ได้พบนาง จนพวกเขาไม่ได้ปลุกนางขึ้นมา แต่ปล่อยให้นางหลับต่อไป คนแคระคนที่7ก็ได้ไปนอนรวมกับคนอื่น แต่ละชั่วโมงก็ล่วงเลยไป จนกระทั่งค่ำคืนนั้นได้ผ่านพ้นไป เมื่อรุ่งเช้ามาถึง สโนไวท์ได้ตื่นขึ้นมาและเห็นคนแคระทั้ง7นางตกใจมาก แต่พวกเขาดูเป็นมิตรและถามชื่อของนาง และนางก็บอกพวกเขาไป พวกเขาก็ถามว่านางมาอยู่ในบ้านของพวกเขาได้อย่างไร นางได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแม่เลี้ยงของนางที่หวังอยากให้นางตาย การที่นายพรานได้ไว้ชีวิตนาง และการที่นางได้วิ่งมาตลอดทั้งวัน จนกระทั่งในที่สุด นางก็พบกับบ้านเล็กๆของพวกเขา แล้วคนแคระก็พูดว่า ถ้าเจ้าดูแลบ้านของพวกข้า ทำอาหาร ซักผ้า จัดเตียง เย็บปักถักร้อย และรักษาทุกอย่างให้เรียบร้อยและสะอาดสะอ้าน เจ้าสามารถอยู่กับพวกข้าได้ และเจ้าจะไม่ขาดสิ่งใดเลย ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง สโนไวท์กล่าว และแล้วนางจึงอยู่ดูแลบ้านให้เรียบร้อย ในตอนเช้าคนแคระก็ไปที่ภูเขาเพื่อขุดหาทอง ในตอนเย็นเมื่อพวกเขากลับบ้าน อาหารเย็นก็จะถูกจัดเตรียมไว้สำหรับพวกเขา หญิงสาวถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังตลอดทั้งวัน และคนแคระแสนดีก็เตือนนางว่า ระวังแม่เลี้ยงของเจ้าไว้ นางจะรู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ในเร็ววัน อย่าให้ใครเข้ามาในบ้านล่ะ บัดนี้เมื่อราชินีได้กลืนกินหัวใจของสโนไวท์อย่างที่นางต้องการไปแล้วนั้น นางค่อนข้างแน่ใจว่าตอนนี้นางเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุด ดังนั้นนางจึงมาที่กระจกวิเศษแล้วพูดว่า กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปฐพี กระจกก็ตอบว่า ราชินี ถึงแม้ท่านจะมีความงามที่หายาก แต่สโนไวท์ที่อาศัยอยู่ในหุบเขากับคนแคระทั้งเจ็ดนั้น งดงามกว่าท่านเป็นพันเท่า ทันใดนั้น ราชินีก็โกรธมาก เพราะกระจกวิเศษพูดความจริงเสมอ และนางก็รู้ว่านายพรานต้องหลอกลวงนางแน่แล้ว สโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่ นางก็คิดแล้วคิดอีก ว่านางจะจัดการจบชีวิตของสโนไวท์ได้อย่างไร ตราบใดที่นางไม่ใช่ผู้ที่งดงามที่สุดในแผ่นดิน ความอิจฉาริษยาในตัวนางก็จะไม่หายไป ในที่สุดนางก็คิดแผนได้ นางแต่งหน้า แต่งตัวเหมือนหญิงชราจนไม่มีใครจดจำนางได้ นางได้เดินทางข้ามภูเขาทั้งเจ็ดจนกระทั่งมาถึงบ้านของคนแคระทั้งเจ็ดนางเคาะประตูแล้วร้องว่า มีของมาขาย มีของมาขาย สโนไวท์แอบมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วร้องว่า สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายขายอะไรคะ หญิงชราตอบว่า ของดีๆทั้งหลาย ผ้าลูกไม้หลากสี แล้วนางก็ชูผ้าผืนหนึ่งซึ่งทอด้วยไหมหลากสี ข้าไม่ต้องกลัวที่จะปล่อยให้คุณยายคนดีคนนี้เข้ามาข้างใน สโนไวท์คิด จากนั้นนางก็ปลดลูกกรงออกและซื้อลูกไม้สวยๆ เจ้ามีรูปร่างที่ดีมากเลยนะเด็กน้อย หญิงชรากล่าว มาให้ข้าผูกผ้าให้เจ้าให้เรียบร้อย สโนไวท์ที่ไม่สงสัยอะไรเลย ยืนขึ้นต่อหน้าหญิงชรา และปล่อยให้นางผูกผ้าลูกไม้ใหม่ให้ แต่หญิงชราผูกเชือกไว้แน่นอย่างรวดเร็ว จนสโนไวท์หายใจไม่ออก และนางก็ล้มลงราวกับตายไปแล้ว ตอนนี้เจ้าก็ไม่ได้เป็นผู้ที่งดงามที่สุดแล้ว หญิงชราพูดขณะรีบเดินจากไป ไม่นานหลังจากนั้น ในตอนเย็น คนแคระทั้งเจ็ดกลับมาถึงบ้าน ก็ตกใจกลัวเมื่อสโนไวท์ที่รักของพวกเขา นอนอยู่บนพื้นเหมือนไม่มีชีวิต และไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ พวกเขาพยุงนางขึ้นมา และเมื่อเห็นว่านางถูกผูกแน่นแค่ไหน ก็ตัดเชือกออกเป็นสองท่อน จากนั้นนางก็เริ่มหายใจ และค่อยๆกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เมื่อคนแคระได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาก็พูดว่า หญิงชราเฒ่านั่นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากราชินีผู้ชั่วร้าย จะต้องระวังไม่ให้ใครเข้ามาตอนที่พวกเราไม่อยู่ที่นี่ เมื่อหญิงชั่วกลับถึงบ้าน นางก็เดินไปที่กระจกและพูดว่า กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปฐพี กระจกก็ตอบเช่นเดิมว่า ราชินี ถึงแม้ท่านจะมีความงามที่หายาก แต่สโนไวท์ที่อาศัยอยู่ในหุบเขากับคนแคระทั้งเจ็ดนั้น งดงามกว่าท่านเป็นพันเท่า เมื่อนางได้ยินดังนั้น นางก็รู้สึกประหลาดใจมาก เลือดทั้งหมดออกไปจากหัวใจของนาง เพราะนางได้รู้ว่าสโนไวท์นั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ นางพูด ข้าจะคิดวิธีทำลายนาง และด้วยเวทมนต์ นางได้ทำหวีอาบยาพิษขึ้นมา จากนั้นนางก็แต่งตัวให้ดูเหมือนหญิงชราอีกคนหนึ่ง แล้วจึงเดินทางข้ามภูเขาทั้งเจ็ดไปที่บ้านของคนแคระทั้งเจ็ด นางเคาะประตูแล้วร้องว่า มีของมาขาย มีของมาขาย สโนไวท์มองออกไปแล้วพูดว่า ท่านไปซะ ข้าจะไม่ให้ใครเข้ามาหรอก แต่เจ้าไม่ได้ถูกห้ามไม่ให้มองนี่ หญิงชราพูดพร้อมกับหยิบหวีอาบยาพิษออกมาแล้วชูขึ้น มันทำให้สโนไวท์พอใจมากจนนางอยากจะเปิดประตู และเมื่อต่อรองราคาเสร็จแล้ว หญิงชราก็พูดว่า บัดนี้เจ้าก็จะสามารถหวีผมของเจ้าให้เรียบร้อยได้แล้ว สโนไวท์ผู้น่าสงสารไม่เคยคิดร้ายต่อใคร ปล่อยให้หญิงชราทำตามที่นางต้องการ ไม่นานหลังจากที่หวีแตะลงไปบนผมของสโนไวท์พิษก็เริ่มออกฤทธิ์ และเด็กหญิงผู้น่าสงสารก็หมดสติล้มลงไป และแล้วแม่นางผู้งามล้ำ หญิงชั่วร้ายกล่าว นี่คือจุดจบของเจ้า แล้วนางก็จากไป โชคดีที่ตอนนี้ใกล้ค่ำแล้ว และคนแคระทั้งเจ็ดก็กลับมาถึงบ้าน เมื่อพวกเขาเห็นสโนไวท์นอนไม่ขยับอยู่บนพื้นเหมือนตายแล้ว พวกเขาก็คิดตรงกันว่า นี่เป็นฝีมือของแม่เลี้ยงของนางอย่างแน่นอน เมื่อมองไปรอบๆ ก็พบหวีอาบยาพิษ และไม่นานพวกเขาก็ดึงมันออกจากผมของสโนไวท์ แล้วสโนไวท์ก็ฟื้นขึ้นมา เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น จากนั้นพวกเขาก็เตือนนางอีกครั้งให้ระวังตัว และอย่าให้ใครเข้าประตูมาอีก เมื่อราชินีเสด็จกลับถึงบ้าน ไปยืนอยู่หน้ากระจกและตรัสว่า กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปฐพี กระจกก็ตอบเช่นเดิมว่า ราชินี ถึงแม้ท่านจะมีความงามที่หายาก แต่สโนไวท์ที่อาศัยอยู่ในหุบเขากับคนแคระทั้งเจ็ดนั้น งดงามกว่าท่านเป็นพันเท่า เมื่อนางได้ยินกระจกตอบเช่นนั้น นางก็สั่นไปด้วยความโกรธ สโนไวท์จะต้องตาย นางกรีดร้อง ถึงแม้ว่าข้าจะต้องแลกด้วยชีวิตของข้าก็ตาม จากนั้นนางก็เข้าไปในห้องลับ ที่ที่ไม่น่าจะมีใครกล้าเข้ามา และที่นั่นนางก็ทำแอปเปิลพิษขึ้นมา มันดูงดงามมาก ด้วยเนื้อสีขาวพร้อมกับแก้มสีแดง ใครเห็นก็ต้องรู้สึกหิวโหย แต่เมื่อใครได้กินไปแม้แต่น้อยจะต้องตาย เมื่อผลแอปเปิลพร้อมแล้ว นางก็ทาหน้าและแต่งกายเหมือนสาวชาวนา จากนั้นก็ข้ามภูเขาทั้งเจ็ดไปยังที่ซึ่งคนแคระทั้งเจ็ดอาศัยอยู่ เมื่อนางเคาะประตู สโนไวท์ก็มองออกไปนอกหน้าต่างและพูดว่า ข้าไม่กล้าให้ใครเข้ามาแล้ว คนแคระทั้งเจ็ดบอกข้าว่าอย่าให้ใครเข้ามา เอาล่ะ หญิงผู้นั้นตอบ ข้าสามารถขายแอปเปิลของข้าที่อื่นได้อย่างง่ายดาย อันเนี้ยข้าจะให้เจ้าหนึ่งผล ไม่ สโนไวท์ตอบ ข้าไม่กล้าที่จะรับมา เจ้ากลัวยาพิษอย่างนั้นหรือ หญิงนางนั้นกล่าว ดูนี่สิ ข้าจะหั่นแอปเปิลเป็นสองซีก เจ้าจะได้ด้านสีแดง ส่วนข้าจะทานด้านสีขาว เพราะแอปเปิลนั้นถูกสร้างขึ้นมาอย่างชาญฉลาด จนพิษทั้งหมดอยู่ที่ครึ่งสีแดง สโนไวท์ปรารถนาที่จะทานแอปเปิลที่สวยงามชิ้นนี้ และเมื่อนางเห็นหญิงชาวนากำลังกินแอปเปิลชิ้นนั้นอยู่ นางก็อดใจไม่ไหวอีกต่อไป นางได้ยื่นมือไปหยิบแอปเปิลที่มีพิษครึ่งหนึ่งนั้นมา แล้วนางก็หยิบมันเข้าปากไป นางได้ล้มลงกับพื้นราวกับตายไปแล้ว พระราชินีทอดพระเนตรด้วยสายตาอันอาฆาตมาตร้าย ทรงหัวเราะด้วยเสียงอันดังแล้วร้องว่า ขาวดุจหิมะ แดงดุจเลือด ดำดุจมะเกลือ ครั้งนี้คนแคระก็ไม่อาจทำให้เจ้ากลับมามีชีวิตได้อีกต่อไป และเมื่อนางกลับถึงบ้านและถามกระจกว่า กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปฐพี ในที่สุดกระจกก็ตอบว่า ตอนนี้ ท่านงดงามที่สุดแล้ว แล้วใจที่อิจฉาริษยาของนางก็สงบลง เท่าที่ใจที่อิจฉาริษยาจะเป็นไปได้ เมื่อพวกคนแคระกลับมาถึงบ้านในตอนเย็น ก็พบว่าสโนไวท์นอนอยู่บนพื้น ไม่มีลมหายใจออกจากปากของนาง และนางก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว พวกเขาอุ้มนางขึ้นมา ค้นหาว่ามีสิ่งใดที่มีพิษ ตัดเชือกผูกผม หวีผม สระผมด้วยน้ำและไวน์ แต่ทุกอย่างกลับไร้ผล เด็กน้อยผู้น่าสงสารได้เสียชีวิตลง และไม่ฟื้นขึ้นมาอีก แล้วพวกเขาก็วางร่างนางไว้บนแท่น และคนแคระทั้งเจ็ดก็ได้นั่งล้อมร่างนางไว้ แล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญอยู่3 วันเต็ม แล้วพวกเขาก็ต้องฝังร่างนาง แต่นางยังคงดูราวกับยังมีชีวิตอยู่ ด้วยแก้มที่ยังงดงามของนาง พวกเขาจึงกล่าวว่า เราไม่สามารถซ่อนนางไว้ใต้ดินที่มืดมิดได้ ดังนั้น พวกเขาจึงทำโลงศพด้วยแก้วใสเพื่อให้มองเข้าไปได้จากทุกด้าน และวางนางไว้ในนั้น และเขียนตัวอักษรสีทองด้วยชื่อและตำแหน่งธิดาของกษัตริย์ของสโนไวท์ลงบนโลงนั่น จากนั้นพวกเขาก็วางโลงศพไว้บนภูเขา และผลัดเปลี่ยนให้มีหนึ่งคนคอยเฝ้าดูอยู่เสมอ เหล่านกน้อยก็ได้มาไว้อาลัยให้กับสโนไวท์ ตัวแรกเป็นนกฮูก จากนั้นก็เป็นอีกา และท้ายที่สุดก็เป็นนกพิราบ สโนไวท์นอนอยู่บนโลงมาเป็นเวลานาน และดูไม่เปลี่ยนแปลง ดูราวกับนางแค่หลับอยู่ เพราะนางยังคงขาวราวกับหิมะ แดงราวกับเลือด และผมของนางก็ดำสนิทเหมือนไม้มะเกลือ แต่อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าชายองค์หนึ่งได้ขี่ม้าผ่านป่าไปยังบ้านของคนแคระซึ่งอยู่ใกล้ๆ เขาเห็นโลงศพอยู่บนภูเขา ซึ่งมีสโนไวท์ที่งดงามอยู่ข้างใน และเขาได้อ่านข้อความที่เขียนด้วยตัวอักษรสีทองบนนั้น จากนั้นเขาก็พูดกับคนแคระว่า ขอโลงให้กับข้า แล้วข้าจะให้ทุกอย่างที่ท่านขอ แต่คนแคระบอกเขาว่า พวกเขาไม่สามารถแยกจากมันเพื่อทองคำทั้งหมดบนโลกใบนี้ได้ แต่เจ้าชายพูดว่า ข้าขอร้องให้พวกท่านมอบมันให้กับข้า เพราะข้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้หากไม่ได้มองดูสโนไวท์ หากพวกท่านยินยอม ข้าจะให้พวกท่านได้ตำแหน่งที่มีเกียรติ และจะดูแลพวกท่านดุจพี่น้องของข้า เมื่อเขาพูดอย่างนั้น คนแคระตัวน้อยก็สงสารเขาและมอบโลงศพให้กับเขา และเจ้าชายก็เรียกมหาดเล็กของเขาให้ยกโลงศพขึ้นบนบ่า บังเอิญว่า ขณะที่พวกเขากำลังเดินไปก็สะดุดพุ่มไม้แห่งหนึ่ง แรงเขย่านั้นทำให้แอปเปิลอาบยาพิษหลุดออกมาจากลำคอของสโนไวท์ ไม่นาน นางก็ลืมตาขึ้นมา โยนผ้าคลุมโลงศพออก และลุกขึ้นนั่งอย่างมีชีวิตชีวา โอ้ ข้าอยู่ที่ไหนเนี่ย นางร้องออกมา เจ้าชายตอบด้วยความยินดีว่า เจ้าอยู่กับข้า และกล่าวถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น และเขาก็พูดว่า ข้าอยากได้เจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดในโลก มาอยู่กับข้าที่ปราสาทของพระราชบิดาของข้า แล้วเจ้าจะได้เป็นเจ้าสาวของข้า สโนไวท์ที่จิตใจดีก็ตกลงไปกับเจ้าชาย งานแต่งงานของพวกเขาก็จัดขึ้นอย่างเอิกเกริกและหรูหรายิ่ง แต่แม่เลี้ยงที่ชั่วร้ายของสโนไวท์ก็ได้รับเชิญให้ไปร่วมงานเลี้ยงด้วย และเมื่อนางแต่งตัวด้วยผ้าที่สวยงาม นางก็ไปที่กระจกแล้วพูดว่า กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปฐพี กระจกก็ตอบว่า ราชินี ถึงแม้ท่านจะมีความงามที่หายาก แต่เจ้าสาวที่ยังเยาว์นั้น งดงามกว่าท่านเป็นพันเท่า จากนั้นนางก็ด่าและสาปแช่ง รู้สึกผิดหวังและโกรธเกรี้ยว ตอนแรกนางคิดว่านางจะไม่ไปงานแต่งงาน แต่แล้วนางก็รู้สึกว่าจิตใจของนางจะไม่สงบจนกว่าจะไปเห็นเจ้าสาว และเมื่อนางเห็นเจ้าสาว นางรู้จักเจ้าสาวในนามสโนไวท์ และไม่สามารถก้าวเท้าไปจากที่นั่นด้วยความโกรธและความหวาดกลัวได้ เพราะพวกเขาได้เตรียมรองเท้าเหล็กร้อน ซึ่งทำให้นางต้องเต้นจนกว่าจะล้มตายลง